ดีจ้าพี่น้องมาจ้ะมาขึ้นบันไดเด้จ้ะมื้อนี้ซุมื้อจะไปก้มปลูกเนาะจ้ะมื้อนี้
ตามมาเด้อตามมาเด้อ
สิมาเด็ดดอกจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเด็ดดอกแอปเปิลทิ้งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมันหลายปานใดเพิ่นก็บ่เอาไว้เบิดดิจ้ะเขาเจ้าให้เอาไว้น้อยเดียวจ้ะนี่จ้ะเอาทิ้งให้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ต้องการอันให้มันหลายเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าให้มันแค่จั่งใดล่ะเขาเจ้าต้องการคุณภาพจ้ะเอาหน่วยใหญ่ๆบิ๊กๆถ้าเราเอาออกจั่งซี้มันสิหน่วยใหญ่คักเด้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะใหญ่คักอีหลีจ้ะเด็ดทิ้งอย่างเดียวจ้ะจงไว้แค่นี่จ้ะเห็นบ่พี่น้องซ้อหนึ่งนี่จ้ะกิ่งยาวๆจั่งซี้เนี่ยเอาไว้ซ้อหนึ่งสองซ้อจ้ะเอาไว้สองซ้อหัวกระท้ายเนาะจ้ะถ้ามันถ้ามันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเอาไว้แต่ตรงนี้จ้ะอันนี้เอาถิ่มนี่จ้ะเอาถิ่มให้หมดเลยเลยจ้ะนี่เอาถิ่มให้หมดเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะอันนี้ก็มันอยู่คนละกิ่งจ้ะอันนี้ก็เอาไว้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะอันนี้เด็ดถิ่มเอาไว้แต่ตรงนี้เนาะจ้ะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะเห็นบ่พี่น้องนี่จ้ะเด็ดทิ้งจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เด็ดทิ้งจ้ะอันนี้เอาไว้จ้ะพี่น้องอันนี้เอาทิ้งจ้ะเห็นบ่นี่จ้ะนี่จ้ะอันนี้ก็เอาทิ้งนะจ้ะพี่น้องเอาเอาทิ้งนี่จ้ะเอาทิ้งเอาทิ้งจ้าพี่น้องจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะพี่น้องอันนี้หนึ่งสองสามอันนี้ติดมานี่ถ้ามันเป็นลูกมามันก็มีห้าลูกด้วยจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวก็ได้มาตัดทิ้งอีกจ้ะนี่เห็นไหมพี่น้องจ้ะเอาทิ้งอย่างเดียวจ้ะพี่น้องเขาเจ้าบ่ต้องการความหลายจ้ะเขาเจ้าต้องการแค่ลูกสองลูกเท่านั้นจ้ะต่อกิ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็เอาทิ้งจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้เอาทิ้งจ้ะจงไว้แค่จงไว้แต่ตรงนี้จ้ะที่เหลือเอาทิ้งหมดจ้ะพี่น้องเก็บทิ้งจ้ะเอาทิ้งจ้ะพี่น้องจ้ะเก็บทิ้งหมดจ้ะนี่จ้ะพี่น้องเก็บทิ้งหมดจ้ะดอกตะปอตะแปะขึ้นมานี่นี่จ้ะเอาทิ้งนะจ้ะพี่น้องจ้ะเอาจ้าผู้ผู้เด็ดผู้หนึ่งจ้ะเด็ดอยู่นำกันน้องอันนี้ก็อยู่เทิงบันไดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้อยู่เทิงบันไดเนาะจ้ะเนาะ